ทุกคนดูนะวิธีการยิงหัวที่ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวทุกคนจะแบบว่าอึ้งไปกับผมคนดูนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ
พบศัตรูแล้ว
ออกมาออกมาเดี๋ยวออกมาเอาให้มันออกมาให้มันออกมา เฮ้ยยิงอยู่พี่ยิงอยู่พี่ยิงหัวไม่อยู่ กูโดนใครยิงหัวแตกวะ เฮึบ เฮึบ เฮึบโย โยไปเฮึบ เฮึบมันอยู่ไหนของมันวะ แตกหนึ่ง อ้าวมันอยู่ตรงนั้นมันมาได้ยังไง สู้สู้แม็กสู้แม็กสู้เดี๋ยววะสู้เดี๋ยววะthank you thank you โอ้เนาะเอ็งไหวน้องเอ็งไหวน้องเอ็งไหวน้องเอ้ยเอาว่ะ ไปไงไปไงไปไง เวล โอ้ยก็จีเขียวคิดถึงวะก็จีเขียวลาดแม่งโดนแบนไปละ
skill cooldown อยู่ ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรน้องพี่จัดการให้อยู่ข้างในใช่ไหมอ้าวหายไปไหนวะ เอาหมดแล้วดิ เฮ้ยมาดิ เฮ้ย เฮ้ยมันขึ้นบนรถได้ด้วยเหรอคำถามเลยนะขึ้นมาทำไม เฮ้ยเขาเล่นสไนกันโหดกันจังวะเฮ้ยก๊อตเจ๊ ไอ้ก๊อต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 เจ๊ เอ้ยโหเฮ้ยแล้วกูใช้ เฮ้ยชุบกันนะชุบนะ ไอ้บอซุบดอก
ช่วยด้วย
เฮ้ย มันคือตึงแท้วะเลขตัวนี้อยู่ไหนวะ ฮัลโหล ฮัลโหล my friend เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเพื่อนกันก็ทำกันอย่างนี้เหรอวะทำจริงเหอะเอาดิเอาดิออก
skill cooldown อยู่
มาดิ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  ออกมาแค่ออกมาแค่นั้นแหละแค่ออกมาแค่ออกมาน้อง เอ้ยนั่นแหละโอ้โหเฮ้ย
ของอยู่นี่
ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยมันมา นอนทำมะเขืออะไรอะ เฮ้ยใครยิงกูมันอยู่ตรงไหนโอ้โหอยู่ตรงนู่น เฮ้ยเอ็งชุบได้อยู่แล้วน้องโอ้ยชิวไหนใคร
ขอบคุณนะ
ผมไม่ฮิวด้วยมาไม่ฮิวด้วยอยู่ในกันอยู่ในกันหืมอ่ะ อะไรวะ จบแล้วเหรอ เฮ้ยมันมา เฮ้ยแรงจังวะเฮ้ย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  เฮ้ยนี่มันลูกซองจริงเหรอวะ กูลูกซองยิงยังไกลอ่ะ แย่แล้วหมูเฮา โอ้โหได้ตัวเดียวเองอ่ะว้ายน้องๆสู้สู้เขาน้องเออเองไหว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 ป๊อปปูร่าป๊อปปูร่า ปึ๊บปึ๊บ อ๋อได้อยู่
ด้วย
มันจะมาชาร์จผมไปเมื่อกี้
ขอบคุณนะ
ผมก็เลยวิ่งมาตรงนี้ ยิงมัน สวย ออกมาลงมาลงมามาออกมา ออกมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ยชุบกันทัน เอ้ยน็อกหนึ่งเว้ย มันมีตรงนี้ได้ยังไงก่อนอ่ะไม่รู้ว่ามันมีตรงนั้นตัวนึงอ่ะ เฮ้ยซ้ายหนึ่งสองสามปั้ม ทำไมยิงแรงจังวะกูเฮ้ยมันอยู่ข้างล่างนี่เหรอขวานี่เหรอหรือมันไปแล้ว
ช่วยด้วย
เจ็บมากนะมันเจ็บมากนะมันเจ็บมากนะ
ช่วยด้วย
แล้วฉันเลือกอะไรได้บ่เฮ้ยใจเย็นไว้ก่อน โอ้โหยิงมันโดนนะเว้ยแต่ไม่โดนหัวแม่งเอ้ยกลับไปถือมันจะได้กี่ เริ่มปวดนี้แล้วเร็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 วเฮ้ยเฮ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหไม่ได้ถือปืนมาล่อลืมถือปืน ชกหมัดโชว์ไปหนึ่งทีเมื่อกี้แค่โชว์เฉยๆนะแบบแสดงโชว์ไงเข้าใจปะเออแมว เฮ้ย เหมือนมีคนอยู่ตรงนี้เหมือนมีคนอยู่แถวนี้ทุกคนจริง โอ้โห โอ้โห อ่ะกูยังขาตายก็ได้ถ้ามันจะลากหัวขึ้นไม่ได้ขนาดนั้นนะ เฮ้ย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 แกมันใครแกมันใครแกมันใครเฮ้ยแกมันใครแกมันใคร
skill cooldown อยู่
เอ๊ะมันก็เล่าโหแดงเป็ดแดงเปรตอะไปเก็บแบบแดงเป็ดแดงเปรตอะ ครับ เฮ้ยเดี๋ยวมาใครเนี่ยเฮ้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 ย ถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวคนหนึ่งไปอยู่ตรงกลางใช่ไหม ไปไหนแล้วออกมาสิออกมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูโดนยิงอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่นี่ มาอย่างงี้ก็ตุยดิน้อง จะหาว่าพี่ไม่เตือน แมว ปิ้ว โอเคข้างบนบ้านข้างบนบ้านทุกคนบนบ้าน เอ้ยฮ่าฮ่า มาทุกคนนับ1 ถึง 3นะทุกคนนับพร้อมกันนะครับ1 2 3โอ้โห เวลาพอดีเป๊ะพอหมดแล้วผมขอแค่3วิเว้ยอันนี้ผมขอแค่2วิพอ1 สอง บอกเลยแค่2 วิผมก็ฆ่าได้แล้วเฮ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ย เอ้ย ฮิวอ้าวตายแล้วเหรอ เดี๋ยวพาฟาร์ม มาก็ตุยดีงี้ โอ้โหมันเข้ามาตอนไหนก่อน สู้เขาน้องเออสู้เขาน้องสู้เขาน้อง เออเฮ้ยมันจะตุยแล้วมันจะตุยแล้วเดี๋ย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 ว เออชุบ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  เก่งมากน้อง
ขอบคุณนะ
มันเริ่มห้าวไงมันนึกว่าเราอ่อนไงเออแต่จริงแล้วเราก็อ่อนแหละ <laughs> ว่าไหวแล้วว่าไหวแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมึงใครนี่เอาดิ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  เอ้ยโอ้โหเกือบตายแม่งเอ้ยมันยังจะมายิงกูได้อีกเอ้ย เป็นไงน้อง ลงรั่วๆอะไรวะไม่มีหรอก โอ้ นี่มันเอาขามาเหรอมา ต่อ ว้าว ขอขึ้นรถก่อนขอขึ้นรถก่อน ขึ้นไงวะรถ สวยน้องซ้ำได้ปะ อ๋อนี่เป็นโคโน่มันมีโคโน่อ้าว ได้เวลาลัด <laughs> เข้ามาน้อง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 เออนั่นแหละสวยมาทุกคนไปกันต่อ ฝั่งนี้ดีกว่าวะเฮ้ย อ้าวอย่าเย็นนิ่งนะ อ้าวห้าวห้าวไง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 เฮ้ย เฮ้ย มันรอดเหรอ เอ้ามาอย่างงี้กระโดดดิงี้เอ้าไหนไหนตรงไหน เอ้ยลูกกระสุนไม่ตรงว่ะลูกกระสุนไม่ตรงว่ะ เอาแม่งเอ้ยแล้วกูไปกดกระเป๋าทำพื้นเลยนี่เมื่อกี้ อ้าวอ้าวอ้าว ออกมาดิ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  เฮ้ยมึง เฮ้อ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 เกือบตาย คมเสยคมเสยป่ะทุกคนคมเสยป่ะเมื่อกี้เออ นึกว่าตรงนี้คือคน ไม่ใช่คนอ่ะตรงนี้ ว้าว มันต้องมาฝั่งนี้ เออ ไหนนิก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงใครเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหลเพื่อนเองไปหมดแล้วนะ เพื่อนเองไปหมดแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆนะอ๋อ sniper อ๋อโอเคโอเคอ๋ออยู่ข้างบนบ้านคนบ้านบนบ้านบนบ้านบนบ้านอ๋อจะหลอกเก็บทีละคนอะไรอย่างงี้ปะอ๋อโอเคโอเคอ๋อมาเร็ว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  เร็ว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 กระโดดมาเลยกระโดดมาเร็วกระโดดมา กลัวแปลกๆละ เออ <laughs> ขอบคุณครับหมีเฮ้ยมันเปิดซีรีส์ไม่ได้มันเปิดอะไรไม่ได้เลยมันแบบเฮ้ยจะไปวะเฮ้ยไปเด้งนะน้อง เออมาดิ มา มา มามา เฮ้ยมันไม่ตายไว้ เฮ้ย เออ <laughs> ยิงไม่โดนกูยังชอบเลย
ขอบคุณนะ
ไปกันต่อ เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ปะ เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูยิงไปปืนกลเลย มา เฮ้ยโหทีมแบบโคตรโหดอ่ะเฮ้ยมันต้องอยู่ฝั่งนู้นเว้ยจริงคอยดูนะคอยดูนะ นับ1 ถึง 3นะทุกคนแบบผมจะได้1คิวนะนับ1 ถึง 3นะ1 2 3เฮ้ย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 แปลกๆละแปลกๆละเฮ้ยแปลกๆละแปลกๆละ เฮ้ยยังไงเป็นไง ปะโถโคตรแม่นนะ ทำไมกูแม่นขนาดนี้ไม่เคยแม่นขนาดนี้มาก่อน
คิวคูลดาวน์อยู่
skill cooldown อยู่เฉยๆนะเฮ้ยใครยิงกูโอ้โหโคตรดูดกระสุนนะเฮ้ย
ช่วยด้วย
ทำเพื่อนพี่ละน้อง เฮ้ยน้องโอ้โหไม่เก็ตถ้าไม่กระโดดนะพี่บอกเลยได้1 kill จริง เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งหมีเจ็บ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 โอเคฝั่งนี้มีปะฝั่งนี้มีคนปะไม่มีนะ เฮ้ยข้างบนข้างบนบนแล้วปะสตาร์ไม่ฝาดก็น่าจะใช่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเออ
รู้แล้ว
เจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมากน้องอันแหละนั่นแหละข้างบนเหลือข้างบนตัวท้ายข้างบนตัวท้ายอยู่ไหน โอ้ยแอบอยู่ข้างใน อ่ะจบ <laughs> เองคอยดูนะแบบพี่ไม่ได้โม้พวกเองไว้แต่เองคอยดูเลยแบบของแท้อะคอยดูนะ เป็นไงน้องแม่นปะ แบบพี่บอกแล้วมันหลบอยู่นะมันถึงก็ต้องหลบอ่ะ เนี่ยนะ แม่งเลย เอ้ยนี่พี่ไม่ได้โม้น้องแต่ขอยิงหลายนัดก่อน เฮ้ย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 อะไรวะน่ะตรงนั้นน่ะเฮ้ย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 มันจบเร็วจังวะ ไปละจ้า ว้าวเฮ้ยเฮ้ยตรงพี่น้อง อ้าวนิดเดียวแล้วเอ้ยสวย จะมาทำพี่มันยังเร็วไปอีก10 ปีน้อง ไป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 ผมบอกว่าจะอูซี่จัดการมันผมบอกเลยจริง เดี๋ยวอูซี่จัดการมัน มันอยู่ไหนน้อง เองแค่บอกพี่มาน้องเองแค่บอกพี่มา มันอยู่ไหน แตกหนึ่ง แตกสอง อ้าวอีตัวนี้อยู่ไหนวะ เฮ้ยแกไปไหนนี่แกทิ้งเพื่อนได้อย่างงี้พอได้เด้อ โอเค อ้าวเฮ้ยมันหายไปไหนหมดวะโอ้โหมันอยู่นู่นหมดเลย เราต้องรีบไปก่อนที่มันซีลอยดักเราโอ้ยตีนเต็มเลยแวนโม น้องหนึ่งน้องน้องหนึ่งน้องหนึ่งกระโดดมาอย่างงี้กระโดดดิ
ช่วยด้วย
<laughs> กระโดดเป็นกบเลยกู เฮ้ยสวยน้อง เอ้ยเอ้ยโคตรมันนะกระโดดด่านเนี้ย ไป กันต่อผมบอกเลยผมจะ นี่ครับ เวลดูนะ damage ขึ้น โอ้โห เกม bug ว่ะ damage ไม่ขึ้นเฮ้ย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 อยู่บนมัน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 อยู่บนน้องมันอยู่บนมันอยู่บนเลย อยู่บน โอ้ข้างล่างก็มีเหรอ
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะมาคึกอะไรกันตานี้เฮ้ย อย่าทำน้องพี่น้องอย่าทำน้องอย่าทำน้องพี่น้องเข้าใจปะข้างบนนะ เอ้ยมามามา <laughs> โดนอะโดนหมดอะ